สวัสดีจ้า วันนี้แม่รัตก็ได้เอา ต้น ต้นผักอะไรแล้วนะ ผักกวางตุ้งลงกระถาง อันนี้จะเป็นผักคอส ออกมาใส่กระถางให้เขาได้รับแสงแดดก่อนวันนี้ มันก็เป็น คะน้า งามมาก ปลูกลงใส่กระถางไว้ดูว่ามันจะรอดหรือเปล่า จะงามไหมเนาะ นี่ดอกไม้นี่เราก็มีกำลังบาน ดอกบานชื่น ผักกำลังงามเลย อันนี้แครอท แครอทที่ซื้อมากินแล้วก็ตัดเอาหัวเข้ามาปักดูว่ามันจะขึ้นไหมปรากฏรอดอยู่ รอดอยู่ นี่พริกเราก็กำลังงาม โตช้าจังไม่ทันใจคนปลูก <laughs> ไม่ทันใจคนปลูกเลยเนาะ ผักชีขึ้นเยอะแยะเลย ดอกต้อยติ่ง กำลังบานกำลังงามเลยนะมีผีเสื้อด้วย เดี๋ยวแม่รัตจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งที่แม่รัตลง ลงผักไว้ เออตอนนี้ดูผีเสื้อ ตัวนี้เป็นผักบุ้ง เดี๋ยวอีกหน่อยได้ผัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยลงใหม่เนาะ กำลังงามกำลังงาม นี่ก็เป็นกวางตุ้ง ที่แม่รัตซื้อมากินแล้วก็ตัด ตัดส่วน ส่วนเอ่อ ส่วนหัวเขาไว้หัวหรือโคน พอมาปักแล้วออกดอกเลยดู ไม่เป็นไรออกดอกไว้ทำ เอาไว้เอ่อให้เขาเป็นเมล็ดแล้วก็ เอาไว้ปลูกต่อเนาะ เนี่ยเอามาปักปักไว้ นี่เป็นแครอท แม่รัตเอากวางตุ้งจากตรงนี้ เนี่ยจากแปลงตรงนี้ขึ้น ขึ้นมา แล้วก็เอามาใส่กระถางเมื่อเช้านี้เอง ใส่กระถางไว้แล้วก็เอาไว้ในโรงเพาะเรือนไว้ก่อน อย่าเข้าโดนแดดจัดพอเขาแข็งแรงแล้วค่อยออกมาตอกเอาไปไว้ตั้งข้างนอกเนาะ แล้วก็ใส่ข้างล่างจะมีน้ำ เนี่ยแม่รัตจะใส่น้ำไว้ ให้เขาแข็งแรงก่อน อันนี้เป็นผักคอสที่ใส่กระถางไว้นานแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยเอาไปตั้งไว้ข้างนอก เนี่ยแม่รัตก็ลงไว้ นี่ก็เป็นมุมดอกไม้ ดอกดาวเรือง นี่ก็เป็นบานชื่น เนี่ยก็ตามที่เห็นเนี่ยแม่รัตก็จำชื่อไม่ได้อะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่รัตพาแซบด้วยนะคะ สวัสดีจ้า